วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ตำนานที่โด่งดังที่สุดบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ monster ใน Minecraft มาเริ่มกันจากตำนานที่หนึ่งชาวบ้านจะเต้นกับเราถ้าเปิดเพลงจากแผ่นดิสสิบเอ็ดนะครับ ก็อย่างที่เห็นผมมีเครื่องเล่นเพลงกับเพลงเฉพาะนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตำนานมันจะจริงไหมหรือว่ามันจะปลอมกัน และผมก็รู้สึกว่าตำนานนี้น่าจะปลอมนะแต่ก็เอาเหอะไปหาชาวบ้านกันก่อนเลยดีกว่า นี่ไงครับ นี่ตัวอย่างก็อย่างชาวบ้านคนนี้เขามองผมอยู่ด้วยถ้างั้นก็ไปเลย ผมจะวางเข้าไว้ตรงนี้ โอเค กดตรงนี้ใส่เพลงเข้าไปแล้วก็จะเปิดแล้วนะ ภายใน สาม สอง หนึ่ง บูม เอ๊ะเขาเต้นอยู่เหรอ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอลองสลับแผ่นอื่นดูหน่อยก็แล้วกัน ขอลองโอเคเอาเป็นแผ่นสีแดงนะ อันนี้ไม่ทำงานนะส่วนแผ่นสีม่วงจะเป็นยังไงกันอะไม่ทำงานเหมือนกันแฮะ เอาละลองแผ่นนี้อีกทีสิ เอาละนะ สาม สอง หนึ่ง ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ใช่มันได้ผลอ่าทุกคนดูเหมือนว่าตำนานนี้มันจะจริงนะ ถ้างั้นก็เราไปตำนานต่อไปกันเลย และนี่เป็นแค่หนึ่งใน สิบเจ็ด ตำนานที่เราจะพิสูจน์กันเกี่ยวกับ monster ใน Minecraft นะครับ อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะว่าตำนานไหนที่คุณเคยรู้แล้ว กับตำนานไหนที่ไม่เคยรู้มาก่อน ไปตำนานที่สองกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเราเอาโครงกระดูกไปไว้กลางพายุฟ้าคะนอง มันจะกลายเป็น Skeleton King ที่มีมงกุฎเหรอโอเค ถ้างั้นเรามาดูกันเลย ถ้างั้นก็เอ่อผมขอพิมพ์คำสั่งก่อนก็แล้วกันนะ time set night โอเค ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้ว ถ้างั้นก็ขอเปิดไฟแถวนี้หน่อยนะ จะได้เห็นในวิดีโอได้อย่างง่ายๆ เอาล่ะพิมพ์อ่า Wither Thunder จะทำให้ฝนตกฟ้าคะนองหน่อย โอเค ผมถือ trident ที่ใส่ Channeling นะครับ Channeling เดี๋ยวผมจะวางโครงกระดูกเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน Summon Skeleton โอเค แล้วถ้าผมขว้างไปฟ้าควรจะลงมาได้แล้วอ่าอ่าไม่แปลงร่างเลยแถมตายด้วยอ่านี่มันจริงเหรอเนี่ย ขอลองอีกทีก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองกับเอ่อ Wither Skeleton นั่นด้วย มาดูกันว่าอันไหนจะโอเคไม่น่ารอดแล้วอะแล้ว Wither Skeleton ไม่เปลี่ยนเหมือนกันอ่ะ ทั้งสองตัวไม่ได้ผลเลย งั้นตำนานนี้ปลอมชัวร์ๆแล้วนะครับ ถ้างั้นก็ถึงเวลาที่เราจะไปต่อกับตำนานข้อที่สาม ถ้าตั้งชื่อ creeper ว่าบูมบูมมันจะเดินตามเราโดยไม่ระเบิดเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นก็อืมเดี๋ยวผมจะทำการวางทั่งก่อน แล้วก็ใส่ name tag มันพิมพ์พิมพ์ไปเลยว่าบูมบูมโอเค มันดูแปลกดี แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการพิมพ์ต่อนะ โอเค เอาล่ะพิมพ์ summon ทำการเรียก creeper ที่ตั้งชื่อว่าบูมบูมดีไงล่ะ เรียบร้อยแล้วอืมโอเค ตั้งชื่อแล้ว งั้นขอรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะตายก่อนนะโอเค เราขอใส่เกราะเหล็กเต็มชุดก่อน แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดเอาชีวิตรอด มันมาแล้ว มาแล้ว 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 โอเค ผมจะยืนดูนิ่งๆ ว่ามันจะระเบิดไหมใน สาม สอง หนึ่ง ไม่ระเบิดเหรอ ผมไม่อะไม่ระเบิด โอเค ถ้าผมไม่ระเบิดมันก็ไม่ระเบิดจริงๆอะบ้าไปแล้ว ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ work เลยอะดูอีกทีสิสามสองหนึ่ง ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันไดได้ผลจริงอะไม่อยากเชื่อเลยหวัดดีบุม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 อุ้ย เขาตกอะอ่าอ่าเอาเธอเขาตกไปแล้ว ทุกคนไม่น่าเชื่อว่านี่จะได้ผล ลองทำในโลก Minecraft ของคุณเลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ ถ้าคุณตกใจเหมือนผม ผมไม่รู้มาก่อนเลย นี่คือเวอร์ชั่นล่าสุดของ Minecraft นะ ย้ำเลยนะว่าการทดสอบทำในเวอร์ชั่นล่าสุด ตำนานนี้จริงของจริงแน่นอน เป็นตำนานที่ สี่ ของเรากันดีกว่า ถ้าเราให้ตาแมงมุมหมักกับ Warden มันจะหายตัว แล้วต้องทำใน Ancient City ด้วยนะ นี่ไงตอนนี้เราอยู่ใน Ancient City แล้ว ก็อย่างที่เห็นอ่าเราต้องหา Warden ก่อน ถ้างั้นก็ไปกันเลย นี่ไงล่ะตัวอย่างเช่น ที่นี่เลย เออเดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปโหมดเอาชีวิตรอดก่อนก็แล้วกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ตาแมงมุมหมักกับ Warden ได้ยังไงอ่ะโยนใส่เลยได้ไหม โอเค มันจะเกิดขึ้นไหมโอ้เฮ้ย โอเค ผมได้เอฟเฟกต์ความมืดแล้ว ทำไมไม่อะเออเออเฮ้ย เฮ้ย ขอให้มันได้ผลทีเถอะ ได้ยินเสียงหัวใจ Warden แล้ว แต่ไม่เกิดสักที เอ่อ เฮ้ย เกิดหน่อยสิ โอ้ให้ตายทุกคนอุ้ย เอ่อ มันโผล่อะอ่ะโอเคอ่าถ้าผมคลิก มันไม่ได้ผล แล้วถ้าโยน มันจะหายไปไหม ไม่อะ ไม่หายแล้วผมจะทำไงต่อดีอะเอ่อโอเค เอาเดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บของก่อนหวัดดี นายเป็นเพื่อนฉันใช่ไหมเนี่ย ไอ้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 โอเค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 โอ้ฉันจะให้เจ้าตาหมักนี่ เออเดี๋ยวฉันจะให้นาย ฉันเป็นเพื่อนนายนะเผื่อนายไม่รู้อะเอาเดี๋ยวไป ไม่ไม่ไม่หยุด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 อย่าตีฉันอย่าตี โอเค ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบตาหมักแฮะ อาหารเขานี่แปลกจริงๆโอเคเอาไปไหมโอ้ไม่อะมันตกอยู่ตรงนี้อะ เออนี่เลย แต่ไม่หยุดหยุดตีดิ อ่าเอาละ งั้นตำนานนี่ก็สรุปว่าไม่จริงแน่นอนเลย เห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาฆ่าผมแล้วก็ไม่มีวิธีไหนเลยที่ทำให้เขากินตาแมงมุมได้ สรุปว่าปลอมนะครับ แล้วไปต่อกันที่ตำนานถัดไป ถ้าเราจุดประตู Nether โดยมีบล็อกทองข้างๆเจ็ดบล็อก ม็อบลับจะโผล่ออกมา โอเค ตอนนี้เรามี obsidian กับบล็อกทองพร้อมแล้วนะครับ ตำนานนี้ดูแปลกสุดๆเลย แล้วทำไมคนในเน็ตถึงพูดถึงเรื่องนี้อยู่เรื่อยเลยนะ บอกตรงๆว่าปลอมแน่ๆ คือทุกคนก็รู้ประตู Nether แบบปกติอะเดี๋ยวผมจะสร้างให้สูงเจ็ดบล็อกเลยนะครับ ตอนเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ลองอันนี้ก่อนก็แล้วกัน ขอดูหน่อยว่าจะเป็นยังไง โอเค จุดไฟแล้ว ตอนนี้เราจะสร้างอีกอันหนึ่ง โดยที่มีบล็อกทองเจ็ดก้อนอยู่ข้างๆ ไม่รู้ว่าเอ่อต้องสูงเจ็ดบล็อก หรือว่ามีเจ็ดบล็อกข้างๆอะนะ ผมจะสร้างเหมือนที่เห็นบน Reddit นั่นแหละ โอเคอ่าข้างๆต้องมีเจ็ดก้อนใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค จุดไฟเลย เอ่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะลองวางแบบอื่นดูนะ เอ่อหนึ่งสองสาม แล้วก็หนึ่งสองสามสี่เอ่อ โอเค วางแบบนี้ก็แล้วกัน สี่ข้างหน้าและสามข้างๆเอ่อไม่ดูเหมือนจะโกหกนะ ถ้างั้นก็ไปตำนานถัดไปกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะแมวผมดูกิทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมมานะ ว่าไงดูกิอยากกินอะไรอ่ะ บอกมาเลย บอกมาเลยเจ้านาย ถ้าตัวนี้พร้อมทำให้ทุกอย่างแล้ว เอาล่ะใช่กำลังอัดอยู่ถ้างั้นไปก่อนนะทำงานก่อนอืม เอาล่ะทุกคนตำนานนี้ไม่จริงเลย ไปตำนานถัดไปกันเลยดีกว่า แมงมุมสามารถมองทะลุกำแพงได้ โอเค มาตรวจสอบตำนานนี้กันเลย แต่รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ผลนะนะเอ่อผมมีแมงมุมที่นี่ มี cave spider หลายตัวเลย งั้นก็มาทำสิ่งที่เราทำได้ก็คือเข้าไปดูม็อบกันเลยนะครับ เช่นถ้าผมเข้าโหมดสังเกตการณ์แล้วคลิกไปที่ซอมบี้ ผมก็จะสามารถเห็นโลกจากในหัวของซอมบี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมผมแทบไม่ได้ขยับอะไรเลย แล้วตอนนี้ผมก็เป็นซอมบี้แล้ว หรือถ้าคลิกที่โครงกระดูก ผมก็จะเห็นในมุมมองที่โครงกระดูกเห็นนะครับ งั้นในโหมดสังเกตการณ์ผมจะไปหาแมงมุม จริงๆ แล้วผมจะอัญเชิญมันมาเลยก็ได้ ถ้างั้นก็ summon spider ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นแมงมุมสังเกตการณ์แล้วเข้าสู่การมองเห็นของมันภายใน สาม สอง หนึ่ง เฮ้ ผมไม่อะ อะไรเนี่ย ดูสิมันเหมือน ผมเห็นทุกอย่างเลย ผมเห็นพวกแร่ ผมเห็นทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ๆ ในเหมืองใต้ดิน ผมเห็นรางแล้วก็แบบเออเหมือนมีแปดตา ใช่ไหมนะเนี่ย ดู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 มันหมุนเองอะ มันหมุนเองอะเฮ้ยตายดูสิ เห็นหีบตรงนั้นเลยอะไม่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 ดูเพดานสิ บ้าไปแล้ว ตอนนี้ถ้าผมออกจากมุมมองแมงมุมดูสิ ผมเห็นทุกอย่างปกติ คือแมงมุมเห็นแล้วทุกอย่างก็ดูปกติ โอ้อันนี้มันสุดยอดเลย แมงมุมมีวิสัยทัศน์แบบเอ็กซเรย์ทุกคนตำนานนี้ชัดเจนว่าจริง เอาล่ะถ้าอย่างนั้น ผมว่าเราควรไปที่ตำนานถัดไปกันได้เลยนะครับ ถ้าเอา mob spawner วางเอาไว้บนเตียงของเรา มันจะทำให้เราฝันประหลาด โอเค ตอนนี้เราต้องหา เอ่อ เอาเป็นว่าที่วางเตียงตรงนี้เลย เอาจริงๆ ตอนนี้ว่าจะไปหาในหมู่บ้าน แต่เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะ วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็พิมพ์ได้ give ARSEL spawner เรียบร้อยวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นกลางคืนแล้วเข้านอน มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค time set night เข้านอนได้ใน สาม สอง หนึ่ง เตียงโดนขวางไงให้ตาย โอเค วางเตียงไม่ได้แฮะ ต้องวางแบบตรงนี้เลย หรือเออเดี๋ยวขอปิดช่องนี้ให้หมดก่อน แบบให้มันดูแปลกๆหน่อย แต่มันก็ยังนอนไม่ได้ ถ้างั้นก็ลองดูหน่อยก็แล้วกันนะ ไหนดู โอเค ตอนนี้นอนได้แล้วเอ่อเอ่อเอ่อใช่ ตำนานนี้ดูแปลกมาก ทำไมคนในอินเทอร์เน็ตถึงพูดถึงกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งๆที่มันปลอมเหรอเนี่ย เอาเถอะ ถ้างั้นก็ไปที่ตำนานถัดไปกันได้เลยนะครับ ไม่รอช้าแล้ว ใน seed พิเศษถ้าเราพิมพ์ summon entity mob ลงไปในหนังสือแล้วแล้วก็ม็อบประหลาดก็จะโผล่ออกมา แล้วมันทั้งแปลกทั้งน่ากลัวเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน seed แล้วตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของ Minecraft แล้วเดี๋ยวผมจะทำตามที่เขาว่ากันในฟอรัม Minecraft นะครับ งั้นเรามาหยิบหนังสือแล้วเขียนข้างในไปเลยว่า slash summon entity แล้วก็ตามด้วย dot แล้วก็ mob dot เอ่อ underscore เอ่อสี่ศูนย์สี่ โอเค คลิกเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้แค่ต้องโยนมันลงพื้นแล้วก็เอ่อเอ่อมันควรจะเกิดอะไรขึ้นไหมเอ่อดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเอ่อโอเค ถ้าผมเซ็นชื่อมันล่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะเขาลองดูหน่อยเอ่อ Via Entity เซ็นแล้ว ทีนี้ก็โยนไปได้เลยเอออะฟ้าผ่าทันทีเลยอะแล้วหนังสืออะโอ้เดี๋ยวลองคลิกดูก่อนนะเฮ้ผมอยู่ไหนเนี่ย นี่มันอะไรอ่ะทำไมทุกอย่างถึงดำมืดหมดเลยอ่ะเอ่อมันเกิด เกิดอะไรขึ้น ผมเพิ่งเห็นมัน ผมเพิ่งเห็น อะไรเนี่ย โอเค ผมเพิ่งเห็นสิ่งมีชีวิตนั่น แต่ไม่เข้าใจอะไรเลย โอเค ผมจะลองใช้ของในโลกนี้ได้ไหม ในขณะที่มันอยู่อะโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะอ่าผมจะลอง แน่นอนถ้าผมระเบิดที่นี่ด้วย ที เอ็น ที ล่ะ มันจะเป็นยังไง ลองวางดูนะ ลองวาง ที เอ็น ที แบบเยอะๆ เบิ่มๆเลย แล้วจะทำลายล้างโลกหรือว่า seed นี้ไปเลย โอเค จุดไฟแล้วมาดูกัน เอาละ จะจุดแล้วนะ ดูสิระเบิดหมดแล้ว ดูเหมือนว่ามันไม่สนใจเลยอะเอ่อโอเค ผมจะลองกดแท็บว่ามันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไหมนะครับ หรือมันเป็น entity ที่ไม่มีอยู่จริง สาม สอง หนึ่ง ม็อบสี่ศูนย์สี่เหรออะไรอ่ะเอ่อทุกคนนี่แปลกมากเลยใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ชาวบ้านหายไปไหนหมดอะอะไรอ่ะ แล้วถ้าผมกดแท็บผมอยู่คนเดียวมันหายไปเลยอะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ไม่มีอะไรทำงานเลยอะเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮัลโหล ไม่มีม็อบ ไม่มีอะไรเลย ที เอ็น ที ก็ไม่ทำงานอีกอะทำไม มันเตะผมออก อะไรอะเอาล่ะสรุปว่าตำนานนี้เป็นจริง แต่บอกผมในคอมเมนต์นะว่าถ้าอยากให้ผมไปสืบต่อ ตำนานแบบนี้เต็มๆในวิดีโอพิสูจน์ตำนานจากผู้ติดตาม ไปตำนานถัดไปเลย ถ้ามอง Enderman ในมุมมองบุคคลที่ สาม ยี่สิบ วินาทีแล้ว เอช ยู ดี ของเกมก็จะหายไป มาลองดูกันมันฟังดูแปลกมากเลย แต่ต้องลอง โอเควางตรงนี้ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้อีก เรียบร้อย โอเค เยี่ยมเสร็จแล้ว โอเคกำลังเข้า The End แล้วก็เอ่อในมุมมองบุคคลที่ สาม ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม โอเค ผมจะจ้อง Enderman เลยหนึ่ง สองโอ้ใช่เออคือมันต้องให้มันจ้องผมตลอดใช่ไหมเนี่ย โอเค ผมจะสร้างกระจก แล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นโหมดเอาชีวิตรอดแทนนะครับ โอเค แค่เพื่ออืมไม่ให้มันโจมตีผมใช่ไหมแต่คิดว่าน่าจะผ่านกระจก ผมก็น่าจะจ้องได้ เดี๋ยวแกล้งทำเป็นอยากโดนตีแล้วก็อืมดูซิได้เวลาทักทาย ฮัลโหล มีใครอยากจ้องตาผมไหม กระจกใช้ไม่ได้อะลองดูอีกทีเอ่อโอเค เอาตอนนี้ โอเค อุ้ย โอเค เอาละมุมมองบุคคลที่สามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดูสิว่าจริงไหมอุ้ย ไม่ เป็นไปไม่ได้อะจริงด้วย มันหายไปเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อมันหายไปจริง ๆ แล้วอะผมมองไม่เห็นเลือดของตัวเองเลยเนี่ย บ้าไปแล้ว ไม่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 วิ่ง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 อ่าทุกคนตอนนี้ที่ผมวิ่งหนี Enderman ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้จริง งั้นอย่าลองทำในโลกเอาชีวิตรอดตัวเองนะ ไม่งั้นจะตายเหมือนผมได้นะครับ ไม่ออกไปออกไป ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสามสอง หนึ่งตีมัน นี่โดน เอานี่ไป ซัดนี่แตกหนึ่งเอาอีกตัว เอานี่ มาไม่ Blaze ใต้น้ำถ้า Blaze ตกน้ำมันจะกลายเป็นปลาทองนะครับ ถ้า Blaze ตกน้ำมันจะกลายเป็นปลาทองชั่วคราว โอเค เพื่อทดสอบเรามาที่ Nether แล้ว คุณอาจจะพูดว่าแล้วทำไมมาที่ Nether ในเมื่อเอ่อไม่มีทางที่วางน้ำได้ เออคือคุณอาจจะลืมไปนะว่าผมอะคือเทพของ World Edit ถ้างั้นที่ผมจะทำก็คือ Spear Water ทู แล้วก็เออเออก็ไม่เห็นว่ามีอะไรกลายเป็นปลาทองหรืออะไรเลยนะ โอเค วางตรงนี้วางไว้ด้านบนเลยจะดีกว่านะเนี่ย แล้วรอดู ลองดูมันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ใช่ไหมเนี่ย ตั้งใจดูนะ ตั้งใจดู ไม่เห็นอะไรเลย พวกนายเห็นอะไรบ้างไหม เดี๋ยวลองใหม่อีกที โอเค เดินมาทางนี้เลยมาดูกัน เอาละ ไม่ ไม่เห็นอะไรเลย ผมว่าตำนานนี้ไม่จริงเลย งั้นก็เอาละทุกคนดูเหมือนว่านี่จะเป็นเรื่องโกหกแบบสุดๆไปเลย ถ้างั้นก็ไปตำนานถัดไปกันเลย ถ้าสร้าง Wither ระหว่างกระดิ่งสองอันมันจะไม่กรีดร้อง โอเคทุกคนมาลองกันเลย เราจะสร้างตรงนี้แทนที่จะวางแค่สองอัน ผมจะวางแบบเยอะๆไปเลย โอเค วางตรงนี้สร้างเหมือนกรงหน่อยๆ เข้าใจใช่ไหมทำแบบนี้โอเคกระดิ่งเยอะๆ จริงๆ ผมน่าจะสร้างกรงด้วย World Edit ได้นะ โอเคเลือกตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็พิมพ์เอ่อ slash สามโอเค บางอันมันแตกแต่ก็เอ่อคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค วาง Aether ตรงนี้ได้เลย โอเค วางแล้วเอ่อต้องทุบตรงนี้ก่อน โทษทีนะ วางนี่แล้วก็นี่สาม สองแล้วก็หนึ่งได้แล้ว อุ้ยเดเดี๋ยวนะทำไมถึงไม่เกิด Wither อาจจะมีอะไรขวางอยู่ก็ได้ นั่นไงล่ะ ไหนดูซิ อุ้ย ไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงไมค์ครับ ฮัลโหล ไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงเกมเลยมันไม่กรีดร้องเลยลองเช็คดู ยังไม่ได้ยินอะไรอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้จริงด้วยนี่มันจริงอ่ะผมไม่ได้ยินเสียงจากไมค์ครับไม่น่าเชื่อเลยทุกคนนี่เรื่องจริงไม่คิดว่าจะจริงนะเนี่ยเอาล่ะลองทำในโลกของพวกคุณดูนะเอ่อแล้วตอนนี้ก็ไปที่ตำนานต่อไปกันได้แล้วล่ะครับผมจริงจังนะอันเนี้ยผมจริงจังมากแมวเรียก Herobrine ถ้าแมวร้องเหมียวเจ็ดครั้งติดในตอนกลางคืน Herobrine จะปรากฏตัว ลองดูสิ เอ่อไม่แน่ใจว่าเราโปรแกรมให้เขาร้องบ้างหรือเปล่า ลองดูว่าเขาจะร้องไหมถ้าไม่ก็เอ่อวางแมวธรรมดาก็ได้โอเควางแมวธรรมดาหนึ่งตัวก็แล้วกัน นับเสียงเหมียวเลยนะฮัลโหล โอเคสองเยี่ยมต้องให้ได้เจ็ดครั้งใช่ไหม โอเค ร้องเหมียวอีกทีหนึ่งนะช่วยร้องเจ็ดครั้งทีได้โปรดเถอะเอาละสามดูเหมือนจะมีดีเลย์เล็กน้อยจะวางแมวเพิ่มก็ได้แต่ชอบตัวเนี้ยสีเทาดี โอเคเหมียวอีกทีรวมเป็นสี่แล้วเหลืออีกสามขอทีเดียวหรือสองทีเลยก็ได้แบบเหมียวเหมียวอ่ะ โอเคเหลืออีกสองเร็วหน่อย Herobrine จะโผล่มาตรงไหน เหลืออีกหนึ่งแล้วเร็วเข้า เจ็ดแล้ว ไหนอะ ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย อืมทุกคนเอ่อ ผมไม่เห็นอะไรเลยเอ่อคงเป็นเรื่องโกหกเอ่อถ้าเกิดว่าใครเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะไว้ผมจะอ่านนะครับถ้างั้นก็ไปตำนานถัดไปกันได้เลยม้าจะกระโดดสูงขึ้นให้มันกินแอปเปิลของนอชแล้วพูดว่าขึ้นไปออกเสียงแบบดังๆเลยไม่รู้ทำไมผมถึงทำการทดสอบอันเนี้ยแต่ก็เอาเฮอะขอลองหน่อยอ่านี่ไงม้าก่อนอื่นต้องอ่าต้องให้มันเชื่องซะก่อนนะครับดูซิว่ามันจะกินแอปเปิลของนอชไหมเพราะผมก็ไม่รู้เลย อ๋อ มันกินแอปเปิลเข้าไปแล้วโอเคแล้วตอนนี้เอ่อผมจะขี่มันโอเคเอ่อผมขี่ได้แล้วงั้นกดเอ่อ spacebar ดูว่ามันจะกระโดดสูงขึ้นจริงไหมในฟอรัมเขาบอกว่าต้องพูดว่าขึ้นไปถ้างั้นจะกระโดดขึ้นในสาม สอง หนึ่งขึ้นไป โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล สูงจะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะอ่าอ่าเดี๋ยวทำไมมันจะกระโดดอยู่ล่ะเนี่ยไม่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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันตายแล้ว เอ่อมันตายแต่ก็ได้ผลอยู่นะเอ่อคือมันตายแต่ก็ยังได้ผล งั้นตำนานนี้เป็นจริง ไปตำนานถัดไปกันเลย ถ้าปล่อยแพนด้าเอาไว้ สิบ นาทีที่จุดเดิม มันจะเปลี่ยนสีของมันเองอ่าโอเค ตอนนี้เรามีแพนด้าขี้เล่นมากๆเลย ดูสินอนหงายอยู่เลย โอเค ผมวางแพนด้าไว้หลายตัวเลย ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะ เอ เอฟ เค สิบ นาที แล้วดูว่ามันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับ แล้วมาดูกันว่าจะมีตัวไหนที่เปลี่ยนสีไหม หรือว่าเป็นเรื่องหลอกลวงโกหกกันแน่ ถ้างั้นเจอกันอีก สิบ นาที เดี๋ยวผมกลับมานะครับ โอเค ตามที่เห็นตัวจับเวลาเหลืออีก สามสิบ วินาที กว่าที่ในทฤษฎีตัวใดตัวหนึ่งจะเปลี่ยนสี แต่ผมเห็นตัวหนึ่งที่หนีออกไปจากตรงนี้ เลยดูตัวเลขนั้นแล้วดูตัวนี้ไง นี่เลยโอเค อีก สิบ วินาที ตามทฤษฎีจะครบ สิบ นาทีนะครับ แล้วมาดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่า โอเค งั้นผมก็จะนั่งจ้องมันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ ผมจะไม่ทำอะไรเลย ผมจะนั่งจ้องมันอย่างเดียวเลย เพื่อนเอ้ยให้ตาย เฮ้ย นี่มันผึ้ง เปลี่ยนสี